สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวนายด่านผู้ทำให้ฝันของ Messi กลายเป็นจริง Emiliano มาร์ติเนซ สำหรับแชมป์โคปาล่าสุดของอาร์เจนตินานะครับต้องยอมรับความสุดยอดของลิโอเนล Messi จริงๆนะครับว่าเขาคนนี้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของอาร์เจนตินาครับครองรางวัลดาวซัลโวและก็ครองรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์รวมไปถึงการพาทีมคว้าแชมป์โคปาอเมริกาได้ด้วยนะครับผม 4 ประตู 5 แอสซิสต์ยิงฟรีคิกเข้ามากที่สุดถึง 2 ครั้งจ่ายบอลสำคัญมากที่สุด 22 ครั้งสร้างโอกาสมากที่สุด 26 ครั้งและก็เลี้ยงผ่านมากที่สุดถึง 36 ครั้งนะครับผมและก็มีส่วนร่วม 9 ประตูนี่คือสุดๆแล้วนะครับลิโอเนล Messi แต่มีบุคคลสำคัญ 1 คนครับที่ทำให้ความฝันของ Messi เป็นจริงคือ Emiliano มาร์ติเนซนะครับนายด่านคนนี้เนี่ยเพิ่งจะติดทีมชาติอาร์เจนตินาเมื่อไม่นานมานี้นะครับจากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมกับอาร์เซนอลจนแอสตันวิลล่านั้นมาดึงตัวไปเมื่อซีซั่น 2020-2021 ที่ผ่านมาครับโดย Martinez คนนี้ครับเก็บไป 23 คลีนชีทให้กับสโมสรและก็ทีมชาตินับตั้งแต่มิถุนายนในปี 2020 คว้าแชมป์ FA ครับ คอมมูนิตี้ชิลด์และก็โคปาอเมริกาครับโดยเขาคนนี้ครับทำสถิติเป็นผู้รักษาประตูของแอสตันวิลล่านะครับที่สามารถเก็บคลีนชีทได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกของแอสตันวิลล่าเลยนะครับแล้วก็กลายเป็นประตูอาร์เจนตินาคนแรกครับที่คว้าถุงมือทองคำในรายการโคปาอเมริกาที่เพิ่งจะจบลงไปนะครับและจากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนี้ครับในศึกโคปาเนี่ยทำให้แฟนบอลได้กลับมาพูดถึงชื่อของเขาอีกครั้งเขาถูกลิโอเนล สคาโรนีครับกุนซือทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยเรียกมาติดทัพในคราวนี้หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับแอสตันวิลล่าในฤดูกาลที่ผ่านมาเขาเข้ามาเป็นมือหนึ่งของทีมชาติซึ่งนี่คือความฝันของเขานะครับเพราะในอดีตเนี่ย Martinez คนนี้ติดแค่ U17 และก็ U20 เท่านั้นนะครับแต่ว่าพอย้ายมาสู่อาร์เซนอล เขาในความฝันก็ต้องพังทลายลงไปนะครับเพราะว่าตลอดช่วงระยะเวลากว่า 10 ปีครับที่อยู่กับอาร์เซนอลเนี่ยเขาได้รับโอกาสการลงเฝ้าเสาให้กับทีมชุดใหญ่เพียงแค่ 15 เกมเท่านั้นครับและก็ถูกปล่อยยืมไปถึง 6 ทีมทั้งในอังกฤษและก็สเปนนะครับแถมการถูกปล่อยยืมในอังกฤษเนี่ยก็ลงเฝ้าเสาให้กับทีมเล็กๆทีมลีกล่างและเขาเนี่ยก็ถูกเมินมาตลอดไม่ว่าจะเป็นกุนซือยุคไหนของอาร์เซนอลแบเลโน่เจ็บไปปุ๊บเขาเลยได้รับโอกาสการลงสนามนั่นเองนะครับผมในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ครับเกมที่เจอกับไบรตันแอนด์โฮฟอาลเบียนจำกันได้ไหมครับที่นิวโมเปนั้นไปกระแทกและก็ทำฟาวล์ใส่แบรนด์เรโน่และคนที่ลงมาแทนเฝ้าเสาแทนก็คือ Emiliano มาร์ติเนซคนนี้ครับตอนแรกเนี่ยแฟนอาร์เซนอลก็หวั่นนะครับใครว่าฟอร์มจะแจ่มจะดีขนาดไหนแต่เล่นไปเล่นมาครับ Martinez คนนี้ทำให้แฟนอาร์เซนอลค่อยๆเริ่มหลงรักไปนะครับและเขาคนนี้ครับก็พาอาร์เซนอลเนี่ยคว้าแชมป์ FA ครับแล้วก็คว้าโควต้ายูฟ่ายูโรปาลีกได้สำเร็จในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแล้วก็คนนี้เซฟสำคัญไปถึง34 ครั้งแล้วก็เก็บไป3คลีนชีทให้กับอาร์เซนอลในตอนนั้นและจากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนี้ครับเขาถูกดีนสมิธครับกุนซือของแอสตันวิลล่าดึงตัวไปร่วมทัพด้วยค่าตัว 8.40 ล้านยูโรนะครับซึ่งเขาเนี่ยลงสนามไป 38 เกมให้กับวิลล่าในฤดูกาลที่ผ่านมาคือลงในเกมลีกทุกนัดนะครับเก็บไป 15 คลีนชีทเซฟไป 142 ครั้งใน1ซีซั่นนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยมีการเซฟจุดโทษซะด้วยนะครับ และจากผลงานที่ยอดเยี่ยมนี้ครับทำให้เขาเนี่ยได้รับโอกาสมาเฝ้าเสาให้กับทีมชาติบ้านเกิดอย่างอาร์เจนตินาสวมเสื้อหมายเลข 23 อย่างภาคภูมิใจลงเป็นมือหนึ่งของทีม โดย Martinez นะครับลงไปทั้งหมด 6 เกมจากการแข่งขันทั้งหมด 7 เกมนะครับเพราะว่ามี 1 เกมครับที่เจอกับโบลิเวียเนี่ยฟรังโกอาร์มานีลงเฝ้าเสาแทนนะครับและทางด้านของ Martinez คนนี้เก็บไป 4 คลีนชีทถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับเซฟไป 1 จุดโทษในเกมที่เจอกับชิลีแต่น่าเสียดายที่โดนซ้ำเข้าไปนะครับแต่เขาเนี่ยก็พกความมั่นใจมาเต็มที่ครับโดยเฉพาะเกมเจอกับโคลัมเบียครับในรอบรองชนะเลิศเซฟไป 3 เซฟเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องสุดพีคคือการเซฟ 3 จุดโทษครับไม่ว่าจะเป็นการเซฟของดาวินซอนซานเชส ยอรี่มิน่าและก็เอฟวินคาโดนานั่นเองครับเกมนั้นเนี่ยอาร์เจนชนะจุดโทษไป 3-2 นะครับและเขาคนนี้ครับช่วยอาร์เจนตินาเนี่ยเข้าชิงโคปาอเมริกาเป็นครั้งที่ 29 นะครับและสุดท้ายเนี่ยก็สามารถช่วยเซฟจนทีมเนี่ยเอาชนะบราซิลเจ้าภาพไปได้ 1-0 ทำให้อาร์เจนตินาเป็นแชมป์สมัยที่ 15 ได้สำเร็จนะครับผมแล้วก็เป็นการรอคอยกันมาเกือบ 30 ปีเลยครับ 28 ปีต้องบอกว่า Martinez คนนี้ช่วยกุมหัวใจเกมรับแล้วก็ป้องกันลูกอันตรายได้อย่างมากมาย Messi อาจจะเด่นในเรื่องของการทำประตูแต่ Martinez คนนี้นี่แหละครับเป็นคนสานฝันของ Messi อย่างแท้จริงครับเพราะว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยที่อาร์เจนได้แชมป์คือปี 1993 ครับที่ชนะเม็กซิโกไปได้ 2-1 และ Martinez คนนี้ก็ช่วยอาร์เจนตินานั้นสามารถคว้าแชมป์ได้สำเร็จนั่นเองนะครับก็ถือว่าดาเมียน เอมิเลียโน มาร์ติเนส โรเมโรคนนี้ครับเจ้าของส่วนสูง 195 เซนติเมตรเนี่ยโอ้โหเขาได้ทำความฝันแล้วนะครับเพราะในวัยเด็กเนี่ยเขาต้องทนเห็นคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เนี่ยนั่งร้องไห้กันทั้งคืนนะครับเพราะว่าไม่มีเงินที่จะให้เขาแล้วก็น้องชายเนี่ยได้กินข้าวอย่างอิ่มนะครับคือคุณพ่อก็ต้องอดมื้อกินมื้อแล้วก็ต้องไปแอบนั่งร้องไห้อยู่ตอนกลางคืนอยู่ตลอดนะครับทางด้านของ Martinez คนนี้เนี่ยก็พยายามหาวิธีช่วยครอบครัวนะครับเพื่อที่จะแบ่งเบาภาระของคุณพ่อได้เขาเลยไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพครับเริ่มเล่นกับอินเดเพนเดียนเต้นะครับตั้งแต่วัย 16 ปีและเขาคนนี้แหละครับต้องยอมเดินทางห่างจากบ้านประมาณ 400 กิโลเมตรครับและก็ได้เจอกับที่บ้านเพียงเดือนละ 2 ครั้งเท่านั้นเพราะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่มีค่ารถครับที่เดินทางมาถึงเมืองหลวงอย่างบูโนสไอเรสขนาดนี้ครับเขาต้องยอมทนกันต่อไปครับและจากฟอร์มดีครับเขาก็ถูกอาร์เซนอลเนี่ยมาติดต่อแล้วก็จะดึงตัวไปในที่สุดนะครับแต่ตอนแรกเนี่ยทางบ้านครับทางน้องและคุณแม่เนี่ยไม่อยากให้ไปเพราะโอ้โหยังเด็กอยู่เลยต้องเดินทางข้ามน้ำข้ามทวีปขนาดนี้แต่สุดท้ายเนี่ย Martinez ก็ตัดสินใจนะครับว่าเฮ้ยขอไปดีกว่าเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของครอบครัวเพราะเขาไม่อยากเห็นแบบว่าคุณพ่อต้องมานั่งร้องไห้ไม่มีเงินพอที่จะซื้อข้าวไม่มีเงินพอที่จ่ายค่าน้ำค่าไฟเขาตัดสินใจบินไปที่อังกฤษนั่นเองครับแต่ว่าตลอดที่เขาอยู่กันในอังกฤษนะครับระยะเวลากว่า10ปีเนี่ยตั้งแต่18ที่ไปนะครับโอกาสการลงสนามเนี่ยน้อยมากๆจริงๆนะครับขึ้นชุดใหญ่ตอน 20 เขาก็หวังแล้วเฮ้ยเผื่อได้ลงสนามแต่มันไม่ใช่เลยครับถูกปล่อยยืมไปที่ออกฟอร์ดเชฟฟิลด์เวนส์เดย์รอตเทอร์แฮมยูไนเต็ดวูฟแฮมตันเคตาเฟ่เรดดิ้งจนสุดท้ายเนี่ยได้กลับมาสู่อาร์เซนอลแล้วก็ลงสนามแทนที่ของแบรนด์เลโนและจากวันนั้นครับ ที่นิวไปทำฟาวล์แบนเรโน ก็เป็นการแจ้งเกิดของ Martinez อย่างแท้จริงนะครับเขาทำให้อาร์เซนอลเนี่ยจบที่ 8 ก็จริงนะครับแต่ว่าทำให้ทีมเนี่ยสามารถคว้าแชมป์ FA ครับได้และสุดท้ายเนี่ย Martinez ก็เลยย้ายไปสู่วิลล่าจนติดทีมชาติอาร์เจนตินามาเตะโคปาในคราวนี้และก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นนะครับผมเรียกได้ว่าเขาคนนี้ เติมเต็มความฝันของ Messi ได้อย่างแท้จริงมากๆเลยนะครับคิดว่าเขาคนนี้จะย้ายหรือเปล่าล่ะก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับว่าฟอร์มดีแบบนี้ผมว่าเล่นในทุกทีมทุกลีกบนโลกครับนี่คือในทวารสุดยอดแล้วจริงๆนะครับผมชื่นชอบเขาเป็นอย่างมากในเรื่องของหัวใจและก็ฝีมือมากๆเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของนายด่านผู้ทำให้ฝันของ Messi กลายเป็นจริง Emiliano มาร์ติเนซ เรื่องเด็ดเจ็ดยับกับชนะของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Wave beats.